จำได้ไหม 7 นักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่องปัญญาเรณู 12 ปีผ่านไป แต่ละคนนั้นจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่คุณเปเล่ บุญยฤทธิ์จันแก้ว เป็นนักแสดงเด็กชาวไทย ที่เป็นที่รู้จักจากภาพยนตร์เรื่องปัญญาเรณูทั้ง 3 ภาค ของผู้กำกับบินบรรลือฤทธิ์ซึ่งเปเล่นั้นรับบทเป็นบักจอบ หนุ่มน้อยหน้าซื่อ ผู้มีฟันเหยินเป็นเอกลักษณ์ ช่างพูดเป็นจอมวางแผนตัวโยง และเป็นเพื่อนสนิทของปัญญา นอกจากนี้เขายังมีภาพยนตร์ของคุณบินบรรลือฤทธิ์อีกหนึ่งเรื่อง ที่เขาได้ร่วมแสดงนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องกรรไกรไขผ้าไหม2บาท50ที่ออกฉายในเดือนมกราคมปี 2557 นั่นเองล่ะครับ ต่อกันที่คุณแซกกี้ พงศิษฐ์นาเวียง เป็นอีกหนึ่งนักแสดงเด็กชาวไทย ที่เป็นที่รู้จักจากภาพยนตร์เรื่องปัญญาเรณูทั้ง 3 ภาคของผู้กำกับบินบรรลือฤทธิ์ซึ่งแซกกี้นั้นรับบทเป็นกี่ และนอกจากภาพยนตร์เรื่องปัญญาเรณูทั้ง 3 ภาคแล้ว หนุ่มคนนี้เขายังได้ร่วมแสดงภา